ผม น้ำปลาอยู่ครับ หัวน้ำก่อน น้ำ เนื้อเลยครับ น้ำมันเลย โอ้หัวน้ำครับเพื่อน หัวน้ำฟุกแหละ งามอยู่ครับ โอ้หัวน้ำงามๆเลย ฟุกแล้วฟุกแล้ว ครับผมสวัสดีวันที่30ครับผม30 พฤษภาครับ นู่นครับผม เห็นดอกตอมดอกมะค่าแต้ครับ ในพุ่มน้ำนะผมมุดเข้ามานี่ เราต้องถางทางออกไปนี่ครับผมหาทาง อยู่ใต้รังนิดนึงครับแต่หัวน้ำป่องอยู่ หัวน้ำอุ้มๆเลยแหละครับหัวน้ำ หัวน้ำอุ้มๆเลยครับ ใต้รังแต่รังไม่ค่อยโตครับ แต่หนามครับผมนี่ หนามเล็บเดียวนี่พันขึ้นไปบนต้นเต็มเลยครับ โอ้ หนามทั้งนั้นเลยครับ แต่ไม่สูงมากพอสางก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมถางทางก่อน เมื่อกี้ผมถางเข้ามาทางโน้นทางนี้มันรก ออกไปทางโน้นดีกว่าครับ เดี๋ยวให้ซูมให้ดูครับเพื่อน ซูมให้ดูครับ นี่ครับใต้รัง น้ำอุ้มอยู่ครับ เห็นนิดนึงครับ นี่ครับ ปลายนิ้วผมนี่ เห็นแต่หัวน้ำครับผม ปองๆอยู่ ไปครับนี่ผมทางเข้ามาดู มองเห็นใต้รัง ครับทางเข้ามานี่ โอ้ น่าจะพอได้แล้วครับ รังงามอยู่ไปทำครบ ออกมาสายครับวันนี้เกือบเที่ยงแล้ว ฟุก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  ดูทางนี้ครับผม นู่นครับ ดำๆอยู่ ทรงนี้ไม่แก่ก็อ่อนแล้วครับ นี่ครับดำๆนี่ ลุยน้ำเข้าไปครับผมไปทำครบก่อน ครบเสร็จแล้ว ขึ้นเครือเลยครับ เครือขึ้นเลย หมดเยอะครับ หมดอีกแล้วแต่มดดำ หมดดำ โอ้หัวเล็กเดียวอีก จุดครบเลยครับ หัวน้ำพองๆอยู่ พอเห็นยืนเพื่อน จุดครบก่อน โหนเครือขึ้นมาสะเทือนครับผม โอ้น้ำเล็บแมว น้ำเล็บแมวเล็บเดียว ใส่ควนก่อนครับ ใส่ลงควนไปหน่อยแล้วครับ ไปขึ้น โอ้น้ำ ลุ้นด้วยกันครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่หัวน้ำมันป่องอยู่ครับ โอ้ โห นางฟ้า นางฟ้าครับผม อาจจะพอได้ แต่ตอบแล้วครับ โอ้น้ำเยอะเชียว โอ้งามเลยครับ เคลียร์น้ำก่อน ครับ โอ้ ควันขโมงครับ โอ้ แค่สัตว์จริงก่อน แค่สัตว์จริงก่อน เกลือครับผม เกลือ เกลือน้ำเดียว ครับผม ยังปลาอยู่ครับ หัวน้ำก่อน น้ำ เป็นเนื้อเลยครับ น้ำมันเลย ไปครับผมไปต่อ สางน้ำ โอ้พุกแล้วครับ โอ้พุกพุกพุก โอ้หัวน้ำครับเพื่อน หัวน้ำพุกแล้ว งามอยู่ครับ โอ้หัวน้ำงามๆเลย พุกแล้วพุกแล้ว งามครับผม เล็ก บอก โอ้สอง นิดเดียวครับ สองหัวเลยครับจริง ต่อนี่ครับต่อหัว ไปเลยก่อน งามอีกแล้ว โอ้หนังเขียว โอ้ งามครับผม งาม เก็บเกสรครับ เรือที่เก็บเกสร ขอดมหน่อย โอเค ออกแล้ว สวยๆครับผม เลือกไปครับ ขอครับผม คุณแจม อย่างนี้ขอครับ ก็ โม เก็บมีดก่อนครับ ลองดูไม่ได้ครับเพราะข้างล่างมีแต่ น้ำเม็ดเดียว แทงด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ น้ำงามๆเลยครับ ครับ น้ำงามๆเลยครับผม น้ำงามมาก โอ้โห วันที่30ครับผม30พฤษภา โซนเดียวกับเมื่อวานเลยครับน่าจะเป็นรังคู่แหละ แต่รังนี้มาก่อนอยู่ครับ เป็นดี ขอครับผม สวยงามเลยครับน้ำเหลืองทองอีกแล้ว ไม่รู้จะย้อนแสงไหมครับนี่ เหลืองทองเลยครับ อากาศครึ้มๆครับแต่ไม่ตกนะครึ้มทั้งวันแต่ผมออกมาประมาณเที่ยงครับผม เที่ยงออกมานี่ก็ประมาณบ่าย 2แล้วครับ ขี่รถหากว่าจะเจอแต่ละรังครับเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศป่า ไปครับเพื่อนเก็บของ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเผื่อฟุกอีกถ้าไม่ฟุกก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไปครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อน อากาศครึ้มๆ มาครับถึงบ้านแล้ว ช่างครับผม รังเดียวเนี่ยครับ น้ำงามมาก เหลืองสวยเลยครับ ช่าง2 โลครึ่งครับผมเกือบ2 โล 6 2 โลครึ่งเกือบ2 โล 6ครับ สวยๆงามๆเหมือนเดิมครับผม